สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์ ผ่านช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ผ่านทาง Facebook นะครับ ทุกช่องทางที่เป็นสื่อออนไลน์ที่เราได้พบกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆนะครับ เป็นเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับผมแล้วก็พร้อมใช้งานกันเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ ราคาจับต้องได้นะครับ ตัวนี้ เราขายไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราการันตีข้างในให้เลยนะครับ ข้อเหวี่ยง standard นะครับ ไม่มีการผ่าซ่อมใหญ่นะครับผม อ่าเพลามูเล่ยังไม่เคยถอดนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ พามาชมกันเลย นี่นะฮะ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ รับประกันให้ข้อเหวี่ยง standard แน่นอนนะครับ ส่วนอื่นนะครับ พวกยาง O-ring พวกซีลนะครับ มีแข็งบ้างรั่วบ้างตามกาลเวลานะครับ เราได้ปรับปรุงเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีการซ่อมใหญ่นะครับ มีการเปิดซ่อมก็คือหมายความเราเปลี่ยนยาง O-ring นะครับ แล้วก็เป็นระบบ ที่มีการรั่วซึมที่เป็นการแข็งตัวนะครับ ก็จะเป็นพวก ซีลกับ O-ring มีแค่สองอย่างนะครับ ที่ว่ามันจะแข็งตัวนะครับ เราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ ย้ำกันก่อน เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ว่าเครื่อง standard standard นะครับ ว่ามีรอยเปิดกันตรงไหน เราก็ชี้แจงกันก่อนนะครับ ณตรงนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็แถมชุดแผงสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะฮะ แผงสตาร์ทตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชุดสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ แถมให้นะครับ อันนี้ก็มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ เราก็แถมให้กันฟรีในตัวเครื่องนะครับ ไม่มีการคิดเพิ่ม เป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปนะครับ ชุดแผงตัวนี้แล้วก็ตัวชาร์จไฟ แล้วก็ชุด สายบวกสายลบนะครับ ตัวเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เราซื้อมาใหม่เลยนะครับ ติดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะทำรีวิวเสียงให้ดูนะครับ นะฮะมันใช้งานง่ายมากเลยครับ แค่เราบิดกุญแจนะครับนี่ฮะ ปึ๊บ เหมาะสำหรับ สุภาพสตรีแล้วก็ผู้สูงวัยนะครับ ที่ต้องการใช้เครื่องกำลังเยอะๆนะฮะ ก็การใช้งานก็แค่นี่ครับ อยู่หยิบกุญแจมาปุ๊บ จับที่กุญแจบิดหนึ่งแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ ใช้งานง่ายมากฮะ แค่นี้เอง เครื่อง slow นิ่มมากเลยนะครับ มีรอบช้านะครับ มีรอบช้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเร่งรอบเร็วให้ฟังนะครับ เสียงนุ่มมากฮะ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นปกตินะครับ นี่ฮะ ปั๊มหัวฉีดยังคำรามดีนะครับ มาเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ชัดเจนครับท่านใดหารุ่นนี้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับ เป็นรุ่น อาร์ ที พัทนะฮะเป็นระบบไดสตาร์ทโรงงานนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้แถมนะครับแถมแค่ชุดสายสตาร์ทกับสายขั้วบวกขั้วลบแล้วก็สายแบตนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่จัดส่งได้ทั่วไทย เบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ ราคาเริ่มต้นจัดส่งอยู่ที่ เก้าร้อย บาทถึง สองพันห้าร้อย บาททั่วไทยนะครับ ท่านใดมองหา สิบสี่ แรงไดสตาร์ทก็รีบโทรมาสอบถามก่อนนะครับ รุ่นนี้มาเร็วไปเร็วครับ อยู่ไม่ค่อยนานสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับร้านทรัพย์โสภณนะครับทางช่อง YouTube ด้วยสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยทุกทีทุกคนครับ